สวัสดีครับ ดีที่ได้รู้กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะก็พบกับบีทอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้เนาะแล้วก็อาชีพหลาย ๆ คนนะครับ ก็จะมีอาชีพพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะ แล้วก็มองหา เออ จะเอารถนะครับออกไปขนส่งให้ลูกค้านะครับก็ตัวนี้เลยวันนี้บิ๊กมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำนะครับ คันนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โปรโมชั่นก็คือออกรถแบบนี้บิ๊กพร้อมคอกมาให้ด้วยเลยก็คือออกรถแค่ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองมาเดี๋ยวเรามาดูตัวรอบๆรถกันนะครับว่ารถคันนี้มีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะฮะอ่าตัวนี้นะฮะนาวาร่ารุ่น เอส แอล นะครับข้างหน้าก็เป็นอ่ากระจังหน้านะเป็น V-Motion อ่าก็เป็นสไตล์เดียวของทางนิสสันนะฮะที่ทำมาให้ค่อนข้างหล่อเลยทีเดียวนะครับผมนี่กระจังหน้านะฮะก็เป็นสีดำสวยงามนะฮะตัดรับกับสีขาวนะครับรถตัวนี้เป็นสีขาวสวยเลยนะครับ สวยเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มาด้านด้านข้างนะครับ ด้านข้างหูกระจกมองข้างนะครับ ก็เป็นสีดำนะครับตัดกับเจ้าตัวนี้นะฮะ ตัดกับเจ้าสีขาวนะครับ สวยเลยแล้วก็อันนี้นะฮะทำคอกมาให้นะครับผมคอกเนี่ยก็ยื่นมาถึงระดับนี้นะครับ ก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ สามารถใช้งานได้เลย ออกรถไปก็ใช้งานได้เลยนะครับผมนำไปขนส่งให้ลูกค้าได้เลย อ่า ดูข้างหลังกันนะคะว่าข้างในเนี่ยกว้างขวางแค่ไหนนะครับ บรรจุของได้มากน้อยเพียงใดโว้ว เยอะนะฮะกว้างขวางมากเลยทีเดียว นี่ตีคอกมาให้แบบนี้นะครับผมเก็บของได้เยอะนะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะถ้าเกิดลูกค้าขายพวกเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์นี่ก็คือ ตัวเนี้ยรับได้เลยนะครับขนแอร์ขนตู้ขนโต๊ะขนเตียงนะฮะ ถือว่าใช้งานได้เต็มที่นะครับผมอ่า ครับผมอันนี้ก็คือด้านในของเจ้านาวาร่า เอส แอล นะฮะที่ติดคอกไปเมื่อสักครู่นี้ข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่ คุณอย่าว่าไปนะฮะผมเป็น หน้าจอดิจิตอลนะเออสามารถเสียบฟังวิทยุจาก ยู เอส บี ได้เลยนะครับ แล้วก็แอร์เนี่ยก็ปรับได้นะฮะอุณหภูมิเย็นเลยนะเย็นฉ่ำเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะฮะหก speed นะครับถ้าเกิดว่าจะถอยหลังก็แค่กดลงไปนะครับผมแล้วก็เหยียบคลัตช์ถอยหลังได้เลยนะครับผมด้านหน้าเนี่ย พวกมิเตอร์นะฮะก็จะบอกต่างๆนะครับก็เป็นไมค์ดิจิตอลอยู่ตรงกลางนะ สวยงามนะครับผมคันนี้ราคาเบาๆนะครับแล้วก็เหมาะในการใช้งานเหมาะที่จะขนของนะครับเหมาะสำหรับธุรกิจของท่านทุกๆคนเลยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจติดต่อได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า สาม ห้า ห้า สาม สาม เก้า สอง สาม นะครับบีดีให้บริการนะครับสวัสดีครับ